กันครับมันจะตามทำไมนะครับปู่มุนีก็บอกว่ามันมีอยู่นะครับเอซอเมื่อก่อนน่ะเห็นไหมล่ะแล้วไอ้ซอไปอยู่ที่ไหนเอาไปเอามารู้ว่าไอ้ซอเป็นนิทานน่ะ FC ก็ยังไปตามอีกอ่ะไปยังบอกให้ ปู่มุนีน่ะไปตามหาคนร้ายอีกนะครับเห็นไหม นะครับมันโง่จากนู่นแล้วยังมาโง่ที่นี่อีกอ่ะ นะครับ นะครับมันแตกต่างจากนะครับ FC นะครับฝั่งของเราน่ะไอ้พวกนี้มันเป็น FC ปลอมนะครับเขาเรียกว่าอยู่อะไรอ่ะอยู่ของปลอมๆอ่ะนะครับมาปลอมอยู่กับฝั่งเราไงลาเต้นะครับบดฮีหลอกด่าจำเลยนะครับเหมือนเฮียเดนะครับถล่มหลายรอบนะครับนะมันเอาเป็นละลอกละลอกอ่ะ นะครับมันก็มาปลอมติงนะครับติงมาละนะครับเอาละครับนะ อย่ามาลบเม้นเป็นนะครับนะครับไปเอ็มมึนเลยนะครับว่า นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรถไปใส่กับรองเท้าแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะใส่รองเท้าบูทนะครับบูททหารเลย นะครับคุณกัลยาสวัสดีค่ะยิวเหนืออำนวยมาโอ้โหสวัสดีครับลุงมนสวัสดีนะครับคุณอำนวยนะครับนะจริงๆนะครับ เห็นไหมล่ะ นะ นี่แหละนะครับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเป็นยังไง นะครับ มาตามหาคนร้ายเนี่ยมันน่าอายไหมล่ะนะครับมึงเงียบเอ็กซเรย์นะครับนะคุณดวงฤดีนะครับสวัสดีค่ะนะครับอย่ามาด่าเคลื่อนพวกนะโว้ยนะครับว่า นะครับคุณแหม่มวิมลนะครับนะ นายนะครับท็อปกันนะครับรถนะครับเตะสองขาเลยอย่านะครับขาเดียวก็พอนะครับสองขาเดี๋ยวหน้าอกลงก็เบนแต่นะครับเป็นไข่ดาวไปเลยนะครับอย่า นะ รุจิกรนะครับอ่วมทองหัวใจสามดวงนะคุณ มาตามจากช่องน้องจันสีข้านะครับขอบคุณมากนะครับเนาะนะครับคุณพีนะครับกอบแก้วนะครับใจตะเบกนายวรพจน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับนายวรพจน์ สารโสคานะครับรถสตอรี่นายท่อแบบนี้ต้องยิวสตอรี่นะครับเอายายสมบัติไปแล้วลุงบางคนนะครับยายลืมเสื้ออีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาเสื้อมาทำไมลุงป้าถึง ทำกับช่องมุนนีนะครับงงเห็นถูกกันดีอยู่ นะครับเพราะช่องมุนนีนะครับเห็นไหมเพราะช่องมหามุนีเนี่ยนะครับเขาขายสินค้าได้เยอะกว่านะครับโดยส่วนมากท่านมหามุนีนะเขาก็จะขายสินลีอาของเขา นะครับแล้วก็ดึงนะครับแล้วก็ดึงนะครับ FC ไปซื้อลีอาหมดเพราะมันเห็นผลไงนะครับลีอามันเห็นผล นะครับ ลีอามันเห็นผล นะครับ สินค้าของจำเลยมันไม่เห็นผลน่ะนะครับ แล้วใครจะซื้อล่ะครับ เห็นไหมครั้งเดียวก็หายแล้วก็เห็นไหมล่ะ นะครับ ครั้งเดียวก็หายเราซื้อพริกมาแต่มันไม่เผ็ดอ่ะนะครับ แล้วเราจะไปซื้ออีกทำไมอ่ะ นะครับพริกที่เราซื้อมามันต้องเผ็ดนะครับนะพริกคำว่าพริกมันต้องเผ็ดนะครับ คนลาวคนอีสานก็บักเผ็ดนะครับ เห็นไหมบักเผ็ดอ่ะนะครับ ซื้อพริกมามันต้องเผ็ดถ้าซื้อพริกไม่เผ็ดแล้วก็จะไปซื้อต่ออีกทำไมล่ะครับ เห็นไหม แต่ของนะครับมูนีมันอาจจะมี มันอาจจะเห็นผล นะครับ สินค้าของเขาอาจจะเห็นผลนะลีอานะครับแล้วก็ FC มันก็โหลตามหมดอ่ะ นะครับ FC ก็ไปซื้อนู่นหมดมันก็โกรธแค้นดิและอีกอย่างนะครับมูนีก็นะครับพูดหลายอย่างนะครับพูดเหมือนจะเปิดเหมือนจะเปิดจะเปิดอ่ะนะครับ เหมือนกับเราเล่นไพ่อ่ะแวบๆเปิดให้เขาดูเนี่ยเห็นไหมล่ะเข้าอีกฝั่งดูแวบๆเนี่ยกูมีนี่นะครับเนาะทางนี้หนึ่งโหลทางนี้ก็เปิดให้ฝั่งนั้นดูอ่ะนะครับ นะครับก็เปิดให้ดูอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับแวบๆนะครับเปิดอย่างเงี้ยเปิดให้อีกข้างหนึ่งดูอ่ะ นะครับนั่นแหละนะครับ มันเหมือนกับการกระแทกครับเหมือนกับเปิดเผยกับว่านี่แหละ คนร้ายตัวจริงเห็นไหมล่ะตามหาคนร้ายเห็นไหม นะครับแล้วเอารูปโชหลาเป็นลูกของจำเลยอ่ะ นะครับ ใส่เสื้อสีแดงโชหลาใครๆก็เข้าใจว่าเป็นมันไง นะครับ มันก็เป็นมันจริงๆอ่ะ นะครับแล้วจะให้เขาว่ายังไงล่ะ นั่นแหละนะครับ มันถึงทำแบบนั้นนะครับ เห็นไหมเพราะมันไม่ยอมรับความจริง นะครับมันก็บอกแล้วมันจะสู้ให้ถึงว่ามัน จะดึงเวลา มันจะพยายามนะก็จะดึงเวลาให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ นะครับ เห็นไหมล่ะ นั่นแหละ นะครับถ้าคนเราไม่ผิดมันจะบอกว่าให้สู้ถึงที่สุดนะครับ เห็นไหมล่ะนะครับอันนี้มันบอกว่าจะดึงเวลาให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้มันมีแหละครับ คนไม่ผิดจะดึงเวลาทำไม ดึงเวลาในการสู้คดีนะครับเนาะขอบคุณมากนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ